หรือไปเกิดในทุกขติวิบากนรก นี่ให้เราเข้าใจได้ ตามพระสูตร ที่พุทธองค์ ได้บัญญัติได้กล่าวไว้กับสาวก นะครับ ทำอย่างไรล่ะ ที่จะปิดประตูทุกขติวิบากนรก ร้อยเปอร์เซ็นต์ พุทธองค์ก็ ทรง บัญญัติเรื่องมรรคแปด หรือมรรคที่มีองค์แปด วิธีปฏิบัติ ให้ออกจากสังสารวัฏ อย่างน้อยๆถ้าเราไม่ได้ออกจากสังสารวัฏนั่นคือ ประโยชน์อันสูงสุดที่ปฏิบัติมรรคที่มีองค์แปด แต่ช่วงที่เราเริ่มต้นในการปฏิบัติ มรรคที่มีองค์แปด โดยเฉพาะข้อที่เจ็ด สัมมาสติ ก็คือการปฏิบัติธรรมภาวนาอานาปานสติ ก็คือ สติก็ชี้มาที่สัตว์ให้สัตว์ ดูลมหายใจเข้าและออก ของขันธ์ห้า แค่เราเริ่มต้น ในการปฏิบัติให้สัตว์ ดูลมหายใจของขันธ์ห้าเข้าออก อันนี้ก็คือวิธี ฝึกปฏิบัติให้สัตว์ หรือให้ขันธ์ห้า แยกออกจากกัน เป็นการฝึกนะครับ แต่ท้ายสุดประโยชน์สูงสุดที่ออกจากสังสารวัฏ นั่นก็คือ สัมมาสติพัฒนาเป็นสัมมาสมาธิ ลมหายใจสุดท้าย โดยมีดวงจิต ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจสุดท้าย หรือสมาธิสัมโพชฌงค์เป็นปัจจัยทำให้เกิดอุเบกขาสัมโพชฌงค์ โพชฌงค์องค์สุดท้ายองค์ตรัสรู้ของพุทธองค์ เมื่อลมหายใจสุดท้ายดับโดยมีดวงจิตตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจสุดท้าย เมื่อดวงจิต ที่เกาะลมหายใจสุดท้ายดับ โดยตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจ ดวงจิตก็ดับ ตาม ลมหายใจ เมื่อดับตามลมหายใจ ดวงจิตไม่มีที่เกาะ ดวงจิต ก็ดับตาม เท่ากับถึงจุดสิ้นสุด ในการใช้ลมในการปฏิบัติธรรมภาวนาหรือถึงจุดสิ้นสุดจตุฌาน หรือจุดสิ้นสุดรูปปะสัญญา จากสัตว์ในจุดนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นสิ่งหนึ่งเป็นผู้สังเกตชอบ เป็นผู้เห็นชอบเป็นผู้รู้ชอบ ว่า ขันธ์ห้า เกิดไม่ปรากฏ ขันธ์ห้า เสื่อมไม่ปรากฏ ขันธ์ห้า ตั้งอยู่ ขันธ์ห้าไม่ปรากฏการอื่นๆตั้งอยู่เพราะว่าชีวิตของขันธ์ห้ายังไม่สิ้น ความตายของขันธ์ห้ายังไม่มาถึงกายของขันธ์ห้า ยังไม่พัง นี่คือ ขันธ์ห้า ได้แยก ออก จากสัตว์ ในจุด